สวัสดีนะครับ วันนี้มีของมาให้ดูนะครับ ก็ Flash Express มาส่งนะครับ อันนี้ซื้อมาจาก ไม่ได้เป็นofficial นะครับ ก็คือซื้อจากร้านร้านหนึ่งนะครับใน Shopee นะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าคืออะไรนะครับ โอเคนะครับ นี่คือแก้ว Brown and Friends นะครับ แต่ลายที่สั่งก็คือลาย Sally นะครับ เพราะมันเป็นสีเหลืองนะครับ ส่วนตัว ลาย brown เนี่ยมันจะเป็นฝาสีเขียวซึ่งไม่ชอบนะครับสีเขียว แล้วก็มี choco นะครับ choco ก็เป็นสีชมพูก็น่ารักแต่ว่าเอาสีเหลืองดีกว่าครับ เพราะว่าในรถของผมก็จะแต่งเป็นแนว พวก brown พวก Sally อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ แล้วแก้วก็ไซส์ใหญ่นะครับ เพราะว่าซื้อกาแฟ ร้านกาแฟบอกว่าพี่หาแก้วที่ใหญ่ๆมาหน่อย ก็คิดว่าอันนี้น่าจะกัน ไอน้ำนะครับ คือหมายถึงว่า ไม่น่าจะมีไอน้ำออกมานะครับ แต่ว่าเดี๋ยวต้องทดลองกันดูนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ อันนี้ก็คือจุกปิดหลอดนะครับ ซึ่งมีน้ำหนักพอสมควรนะครับ ก็กะว่าจะไม่ใช้นะครับ เพราะว่า หลอดที่ให้มามันดีแต่ว่ามันยาวนะครับ อันนี้ก็คือการลองใส่นะครับ ส่วนหลอดเดี๋ยวผมก็จะใช้ของตัวเองที่มีอยู่นะครับ อันนี้ลองใส่ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะครับ ก็คิดว่าคลิปนี้น่าจะแบบว่าบันเทิงเล็กๆน้อยๆครับเอามาให้ดูนะครับว่าเป็นแนวทางนะครับ อันนี้เป็นของ Cafe Amazon นะครับ ก็ไปหาซื้อได้ใน Shopee Lazada อะไรน่าจะ มีนะครับ ก็ลองพิมพ์ดูนะครับ แก้ว Brown and Friends นะครับ ลองดูนะครับ ก็ลองดู แล้วก็ใส่หลอดได้นะครับ น่ารักดีนะครับ สีเหลืองสดใสนะครับ ดูแล้วก็แฮปปี้มีความสุขนะครับอาจจะลดวัยนิดนึงนะครับ เพราะว่าจริงๆก็อายุเยอะแล้วแต่ว่าชอบอะไรที่เป็น แนวการ์ตูนแนวอะไรอย่างนี้นะครับ โอเค ขออนุญาตจบคลิปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ